ฤทธิเดชศิษย์ครูเดชครับหรือว่าศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์
สวัสดีครับ
เกิดอะไรขึ้นครับวันนี้ดูชกต่ำกว่ามาตรฐานเลยใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ก็เขามาดี
อืมอืมอืมมันทุกอย่างบนบนเวทีวันนี้เนี่ยเป็นไปตามแผนเราไหมครับน้องตั้งแต่
วันนี้
ตั้งแต่การเตรียมตัวฟิตซ้อมเลย
ก็มันบอกไม่ถูก
คู่ชกเป็นไงบ้างคู่ชกของอาวุธเขาหนักไหมครับอาวุธเขาหนักไหม
อืม
ก็พอได้ครับ
เหมือนเอ่อช่วงต้นเกมนี่เขาล่อขาเรานี่เรามีอาการเจ็บไหมครับ เจ็บบ้างไหม
ก็มีนิดหน่อยครับ
มีนิดหน่อยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมเอ่อน้ำหนักเป็นไงบ้างเยอะไปไหมวันนี้ร้อยสิบร้อยสิบเท่าไหร่นะครับ
ข้างไหนเจ็บข้างไหน
ร้อยสิบสองป่ะ
ครับแล้ว
อ่าเข้ามา
ติดขาเนี่ยเจอลูกหนัก วันนี้ต่อยต่อยร้อยสิบสองวันนี้
อืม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 
ร้อยร้อยสิบสองไม่มีปัญหา
อืม
น้ำหนักไม่มีปัญหาแต่ว่าเกม
ครับ
เกมมันอืดไปนะ
มัน
หยุดนานได้ไหมอาจารย์หรือไงเกี่ยวไหมครับ
มันมันผิดจังหวะไปนิดหนึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ตอนที่เราไปชิงเดินอ่ะ
อ๋อพอเดินก็เข้าทางเขาเลยอย่าง
อืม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 
อ่าเดินเดินปั๊บมันก็เข้าทาง
นี้ป่ะครับ อืม อืมอืมอืม
แต่มวยมันก็ต่างคนต่างแลกแล้วก็เขามีโศกเราก็ดูเสียอาการแล้วเกิดความไม่มั่นใจหน่อย
ครับครับ อืม ครับครับครับ
อาจารย์มองว่าน้องชกผิดทรงไหมครับผิดหมายหมายถึงว่ามาตรฐานปกติ ปกติฤทธิเดชเวลาชกกับใครไม่เคยแบบออกทะเลเยอะขนาดนี้ครับอาจารย์
อ่าเพราะเราเดินครับเพราะเราเดินเนี่ยเพราะเราเดินมันมันเลยทำให้เราออกทะเล
อืมอืมอืม ผิดแผนใช่ไหมครับอาจารย์
ผิดผิดแผนคือเราชิงเดิน
ครับ
เราเราชิงไปเดินเดินก่อน
ครับ
คือเราเราแก้ลูกเตะขาไม่ให้เขาเขาเตะขาได้เราต้องเดินอ่ะ
ผล อืมอืมอืมครับครับ เพราะว่าถ้าไปยืนจังหวะมันได้จังหวะ
พอเดิน อ่าพอพอเดินไปปุ๊บเราไปโดนศอกโดนศอกปุ๊บมันก็เสียอาการมวยไม่มีอะไรแต่มันบรรยากาศมันไป
อืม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 บรรยากาศด้วยใช่ไหมอาจารย์
มันก็ทำให้มัน ครับ มันก็เลยต้องต้องต้องไปตามบรรยากาศ
ก็วันนี้ฤทธิเดชจังหวะออกอาวุธได้สวยๆหลายจังหวะแต่ว่าเสียงเชียร์จากแฟนมวยไม่มีเลย
ไม่มีเพราะว่ามวยมวยในสถานการณ์อย่างเงี้ยครับมวยรองอ่ะถ้าทำได้มันก็ไปเลยครับ
ครับครับ
มวยต่อไปโดนนิดหน่อยอาการเสียอาการจากการชกที่อาวุธไม่ได้โดนอะไรมากอะแต่อาการก็มันก็ไป
อืมอืม อืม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 
เราก็ทำตามไม่ได้
ครับครับ
มันไม่เหมือนเราต่อยราชดำเนินอย่างเงี้ยคือเสียงเชียร์เราเสียงเชียร์เขาเงี้ย
ครับ อืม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 
ใช่ไหมครับ มันก็ขึ้นอยู่กับบรรยากาศ แต่เรารับรับสภาพใน
ครับ
ในเกมในความพ่ายแพ้
ครับ โดยรวมวันนี้พอใจผลงานลูกศิษย์คนนี้ไหมครับอาจารย์
ก็ก็ผมประเมินเรื่องแรงมากกว่า
ครับ
แรงเราได้วันนี้
อืมอืมอืมครับ
แต่เพียงแต่ว่าจังหวะมันผิดไปนิดหนึ่งแค่นั้นเอง
ผิดพลาดตรงเรื่องของแผนการชกนิดหน่อยเท่านั้นเอง
ครับผม
อ่ะน้องชายวันนี้เป็นไงบ้างมีอะไรจะพูดกับแฟนมวยครับ ก็เชียร์เราให้กำลังใจเราเยอะเลย
ก็วันนี้ก็ ขอโทษด้วยครับ วันนี้ที่ทำให้ผิดหวังครับ
แบบแบบนี้มีอีกนิดมีคามีมีมีคาใจไหม
ครั้งหน้าจะเก็บไปปรับปรุง มีที่หน่อยครับ
นะ
ครับ
ปกติเราไม่เคยแพ้ใครขาดแบบนี้เนาะ
ครับ
คาใจ ถ้าจะชกกันเนี่ยน้ำหนักน้ำหนักเดิมเลยไหม
มันมี น่ารักเดิมก็ได้ครับ
เนาะ
ครับ
อ่ะโอเคครับอ่ะสุดท้ายแฟนมวยอีกนิดนึง
ก็ขอโทษครับ วันนี้ทำเต็มที่แล้วครับ
ครับสู้ๆครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับทีมงานศิษย์ครูเดชครับผมอ่า
ฟอร์มพระเอกเลย เป็นไงบ้างครับน้องชายวันนี้เกมการชก
ก็ ไฟต์นี้ผมตั้งใจมากครับ
ตั้งใจมาก
ได้ต่อยกับแชมป์ราชดำเนินครับ
อืม
โอ้โห
ครับ
โอ้ย
เราเป็นรองเขานะก่อนชกรู้ไหม
ใช่ครับเป็นรองสิบเอ็ดแปดครับสามสองครับ
ตอนอยู่ต่างจังหวัดเคยต่อยกันไหมครับ
ไม่เคยครับ ครับ
เหรอ
ก็ดูดูอยู่ครับเห็นได้แชมป์ราชดำเนินครับ ครับ
ตอนตอนเขาได้แชมป์ตอนนั้นอยากต่อยเขาไหม
ก็ ไม่ไม่คิดครับตอนนั้นผมยังต่อยร้อยสี่เขาต่อยร้อยแค่แค่ร้อยห้า
อายุเท่ากันนะอายุเท่ากันไหม
ไม่รู้ครับ
อ๋อเหรอเราเท่าไหร่
สิบเจ็ดครับ
อ๋อน่าจะเท่าๆกันแหละเจ็ดสิบแปดประมาณเนี้ยอ่าๆแต่ว่าเขาดังมาก่อนเราในเมือง
น่าจะพอๆกัน
ใช่ใช่ครับ
กรุงประมาณนี้อ๋อ
ใช่ครับ
ขึ้นไปบนเวทีนี้มั่นใจมากน้อยแค่ไหนก่อนเกมจะเริ่มว่าเราจะจะชนะ
วันนี้ผมมั่นใจจริงๆครับ มันตั้งใจมากครับ
อะไรถึงทำให้เรามั่นใจครับ
ก็ต่อยกับฤทธิเดชนี่แหละครับ
อ
ซ้อมมาดี
ครับ
ืมพอต่อยกับเขานี่เลยมั่นใจเลย
ใช่ครับ
อืมอืม
ครับ
ก่อนก่อนที่จะได้ต่อยเขามีความกังวลอะไรไหมว่าเขาเป็นถึงแชมป์ราชดำเนิน
ก็กังวลนิดหน่อยครับ
อืมเรื่องอะไรครับที่กังวลเนี่ย
ก็
กลัวลูกพี่ด่าครับ
จุกจิกนี่แหละครับ
อืมอืม
ลูกจุกจิกนี่ครับ
วันนี้ทำยังไงครับ ให้เขาเดินมาเข้าทางเราทั้งๆที่จังหวะของเกมน่าจะเป็นจะเป็นเขาที่คุมเกมได้
ตอนแรก ผมตอนแรกผมนึกว่าตัวเองจะเดินนะครับ
ครับ
พอเลยชิงถอยครับจังตอนนี้
ชิงถอยก่อนเลย
ครับผม
อืมอืม
ครับ
ชิงไฟ
ทำไมถึงชิงถอยก่อนนะครับน้อง
ก็เขาเดินออกอาวุธนะก็เลยจุกจิกไปครับ
อืมอืมก็เลย
ครับผม
ถอยก่อนดีกว่า
ครับผม
พอถอยปุ๊บเป็นไงรู้สึกว่าเฮ้ยเข้าทาง
เข้าทางแล้วครับ
อ๋อแล้วเกมมันก็ไปตาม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 ที่เราวางไว้เลย
ครับผม
รู้สึกไหมว่าเขามีอาการตอนเราเตะขา
ก็รู้อยู่ครับ
ได้ไหม
ครับ ผมก็เจ็บด้วยครับ
อืมอืมอืม
เอาละเจ็บยังไง
เตะโดน
เจ็บตรงไหน
หัวเตะโดนหัวเข่าครับ
อืมอืมอืมเจ็บตั้งแต่ยกไหนน้อง
น่าจะยกยกสามครับ
ยกสามโอ้แต่ก็ยังเดินบู๊ยังบู๊ได้จนกระทั่งครบห้ายกเลย
ครับผม ครับ
อ่ะตอนนี้ถือว่าถือว่าขึ้นชั้นเลยนะ แบบนี้นะชนะแบบนี้ ในใจในตอนนี้อยากจะพิสูจน์กับใครอีกไหมพอผ่าน
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
น้ำหนักไหนดีครับ
สิบสองสิบสามนี่แหละครับ
สิบสองสิบสามเมื่อกี้เขาเขาบอกว่าเขาผิดแผนเพราะเขาเดินก่อนเขาก็เลยแพ้เราแบบเนี้ย
ครับผม
ยอมรับเลยว่าแพ้จริง แต่ว่าอยากจะแก้มือสักครั้งหนึ่งเพราะคาใจ
ครับผม
มีได้ไหม
ยินดีครับผม
ยินดีอ่ะพูดกับเขาหน่อยถ้าเขาฟังอยู่
ก็เต็มที่ครับผมต่อยกันอีกก็ได้ครับผมครับผม
ครับโอเคครับอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยนิดนึงครับน้อง
ก็ขอบคุณพี่น้องทางบ้านด้วยครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมครับวันนี้ผมทำได้แล้วครับได้น้ำโชคครับ
กี่กี่ไฟต์ละชนะกี่ไฟต์ละ
ห้าไฟแล้วครับ
อ่า
ครับผม
วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับ
เจ็ดหมื่นครับ
จากใครครับ
อืม
จากสจโต้งครับแล้วก็พี่หนึ่งจันทการครับ
อืมหืมสุดยอดสุดยอด
อ๋อเจ็ดหมื่นเลย
ยินดีด้วยครับน้องยินดีด้วยครับ
ครับครับ
ขอบคุณครับ
เป็นนำโชคสอจารุวันครับ
ครับผม